เขาจะมาตามต่อเลยนะเจ้าสูตรล่างตัวเดียวนะเจ้า ล่างตัวเดียวสูตรนี้ เข้ามาแล้วทั้งหมดนะเจ้า ก็อยู่ที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกงวดแล้วนะเจ้าต่อไปก็จะเป็นงวดที่เจ็ดนะเจ้าเดี๋ยวเขาจะมา ตัวสูตรนี้กันต่อเนาะว่าจะเข้าหรือบ่เข้านะเจ้าติดผ่านมาก็เข้ามาแล้วนะเจ้าหกงวดเนาะ ต่อไปก็ตัวใครตัวมันละเจ้าอันนี้ก็คือเป็นแค่แนวทางให้เพื่อนๆเขาไป อ่าเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเต่าอันนะเจ้าไม่ได้สนับสนุนของผิดกฎหมายนะเจ้า ก่อนที่เขาจะไปเลือกซื้อเลือกหาเขาก็ต้องอ่าใช้วิจารณญาณนะเจ้าในการไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งของรัฐบาลตัวนะเจ้า อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะจะเป็นแค่แนวทางให้เพื่อนๆเขา อ่าได้พอได้หารกันเพื่อที่เขาจะไป เอ่อเอามาเป็นเอามาพิจารณานะเจ้าเพื่อที่เขาจะไปซ้อหาซื้อหวย สลากกินแบ่งรัฐบาลเต่าอันนะเจ้า เดี๋ยว เขาจะมาตามกัน พอเลยนะเจ้าว่างวดที่เจ็ดนะเจ้า จะเข้าต่อมาเป็นงวดที่เจ็ดก่อนนะเจ้าเพราะที่ผ่านมาแล้วเนาะอย่างที่บอกนะเจ้าผ่านมาแล้วนะเจ้ามันออกมาแล้วนะเจ้าแต่ว่าต่อไปในอนาคตเขาบ่สามารถฮู้ได้นะเจ้าต่อไปก็คือตัวไข่ตัวมันละเจ้า แล้วเขาจะมาตัวกันพอว่าเขาจะใจลักได้สุดได้นะเจ้ามาเป็นมาเป็นวิธีการคำนวณนะเจ้า เดี๋ยวเขาจะมาเริ่มกันเลยนะเจ้าเขาจะใจ รางวัลที่หนึ่งนะเจ้า รางวัลที่หนึ่งที่ผ่านมาเนาะ ออกสองศูนย์ ห้าหกเก้าศูนย์นะเจ้าสองตัวล่างออกหกศูนย์นะเจ้า หกศูนย์ที่ผ่านมาเขาก็ได้หกเนาะหกก็ออกมาอยู่ที่หลักสิบนะเจ้า แล้วก็อัน หมุนข้างที่หนึ่งนะเจ้าหมุนข้างที่หนึ่งแปดแปดห้านะเจ้าข้างที่หนึ่งแปดแปดห้า แล้วก็เขาจะใจหมุนครั้งที่ ครั้งที่สองนะเจ้า เจ็ด สี่เจ็ดนะเจ้าครั้งที่สองเป็นเจ็ดสี่เจ็ดนะเจ้า หมุนครั้งที่สี่นะเจ้า หมุนครั้งที่สี่เป็นศูนย์ เจ็ดศูนย์นะเจ้า เดี๋ยวเขาจะมาคำนวณต่อเลยนะเจ้าว่าเขาจะได้เลขตัวใดพองนะเจ้ามาเป็นแนวทางในการไปซ่อหาซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลงวดต่อไปนะเจ้าก็จะเป็นงวดของวันที่หนึ่งเดือนหกนะเจ้า สองศูนย์สองสี่นะเจ้า เราจะมาต้อยกันอ่านตอนสุดนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาพออ่านเรามาตัวเลยนะเจ้าว่าเขาจะใจลักใดนะเจ้าลักใดสุดใดนะเจ้า เขาจะใจลักแสนนะเจ้าลักแสนหนึ่งข้างนะเจ้า หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักพันนะเจ้าคูณสองนะเจ้า หลักพันคูณสองหลักหน่วยล่างนะเจ้าหนึ่งนะเจ้า หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะเจ้าคูณสองนะเจ้า หลักสิบครั้งที่หนึ่งนะเจ้าหนึ่งครั้งนะเจ้า หลักหน่วยครั้งที่สองเจ้าสองครั้งนะเจ้า หลักร้อยครั้งที่สี่นะเจ้าหนึ่งครั้งนะเจ้าหลักสิบอ่าครั้งที่สี่นะเจ้าหนึ่งครั้งนะเจ้าหลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งนะเจ้าแล้วบวกหนึ่งคงที่นะเจ้า ทุกครั้งเขาบ่ได้ลืมบวกหนึ่งคงที่ทุกครั้งนะเจ้าอันนี้เขาได้เก้าเจ้า เขาได้เก้าออกเจ็ดเก้านะเจ้าแล้วต่อมานะเจ้าต่อมาเขาก็ได้แปดนะเจ้าเขาก็จะมาอ่า หลักแสนนะเจ้าหลักหมื่นนะเจ้าหลักพันนะเจ้า หลักหน่วยนะเจ้า หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะเจ้าหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะเจ้าหลักหน่วยครั้งที่สองนะเจ้า หลักร้อยอ่าครั้งที่สี่เจ้าหลักหน่วยอ่าหลักสิบครั้งที่สี่หลักหน่วยครั้งที่สี่เจ้าหนึ่งคงที่นะเจ้าได้แปดนะเจ้า คือเปิ่นๆเขาเอาไปคำเอาไปคิดนะเจ้าเอาไปคิดเอาไปคำนวณย้อนหลังเนาะที่ผ่านมานี่ก็คือผ่านมาย้อนหลังนี่อย่างที่บอกเข้ามาแล้วนะเจ้าก็คือจะได้อ่าแปดนะเจ้า ออกเจ็ดแปดนะเจ้าแปดก็เข้ามาอยู่ที่หลักหน่วยนะเจ้า ต่อมานะเจ้าต่อมาก็จะเป็น อ่าหลักร้อยอ่าหลักแสนอ่านะเจ้าหลักหมื่นนะเจ้าหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะเจ้าหลักพันสองครั้งนะเจ้าหลักหน่วย หลักหน่วยท้ายสองตัวล่างนะเจ้า หนึ่งข้างนะเจ้าหลักร้อยนะเจ้าหลักร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่งข้างอ่ะสองคูณสองนะเจ้าหลักสิบครั้งที่หนึ่งหนึ่งข้างนะเจ้า หลักหน่วยครั้งที่สองสองข้างนะเจ้าคูณสองนะเจ้า หลักร้อยครั้งที่สี่เจ้าหลักสิบครั้งที่สี่หลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งคงที่นะเจ้าได้ศูนย์นะเจ้า ได้ศูนย์ออกต่อมาออกเก้าศูนย์นะเจ้าเก้าศูนย์ต่อไปก็ บวกกันเหมือนเดิมนะเจ้าบวกกันเหมือนเดิมเนาะ ก็หลักร้อย หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะเจ้าสองครั้งนะเจ้าบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะเจ้าหลักหน่วยครั้งที่สองนะเจ้าสองครั้งนะเจ้าหลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งนะเจ้าหลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่นะเจ้าได้เจ็ดนะเจ้าต่อมาออกเจ็ดเก้านะเจ้า ต่อมานะเจ้าต่อมาก็ใจหลักแสนเหมือนเดิมนะเจ้าหลักแสนหนึ่งข้างนะเจ้า หลักหมื่นหนึ่งข้างนะเจ้าหลักพันสองข้างนะเจ้า บวกหลักหน่วยล่างนะเจ้าหนึ่งข้างนะเจ้า บวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งสองข้างนะเจ้าบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะเจ้า บวกหลักหน่วยครั้งที่สองสองครั้งนะเจ้าบวกหลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งนะเจ้าหลักหน่วยครั้งที่สี่เอ่อหลักสิบครั้งที่สี่หลักหน่วยครั้งที่สี่บวกหนึ่งคงที่นะเจ้า ก็ได้หนึ่งนะเจ้าออกหนึ่งเจ็ดนะเจ้า หนึ่งเจ็ดก็หนึ่งก็เข้ามาอยู่ที่เป็นหลักสิบล่างนะเจ้าก็ผ่านนะเจ้า ต่อมานะเจ้าต่อมาก็จะเป็นหลักแสนเหมือนเดิมนะเจ้าหลักแสนบวกหลักหมื่นนะเจ้าบวกหลักพันสองข้างนะเจ้าบวกหลักหน่วยล่างหนึ่งข้างนะเจ้าบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะเจ้าบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะเจ้า บวกหลักหน่วยครั้งที่สองสองครั้งนะเจ้าบวกหลักร้อยครั้งที่สี่เจ้าบวกหลักสิบครั้งที่สี่นะเจ้าบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกหนึ่งคงที่นะเจ้าก็จะได้หกนะเจ้า ต่อมาอ่าที่ผ่านมาวันนี้เลยนะเจ้าออกหกศูนย์นะเจ้า หกก็ผ่านผ่านมาอยู่ที่หลักหลักสิบนะเจ้า แล้วต่อมางวดวันที่ วันที่หนึ่งเดือนหกนะเจ้าเขาจะมาตามต่อวันที่หนึ่งเดือนหกนะเจ้าว่าเขาจะได้เลขใดพ่องนะเจ้า เขาก็จะใจหลักแสนนะเจ้าหลักแสนหนึ่งข้างนะเจ้าหลักหมื่นหนึ่งข้างนะเจ้า หลักพันสองข้างนะเจ้าหลักหน่วยล่างหนึ่งข้างนะเจ้า หลักร้อยครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะเจ้าหลักสิบครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะเจ้าหลักหน่วยครั้งที่สองสองครั้งนะเจ้าบวกหลักร้อยครั้งที่สี่นะเจ้าบวกหลักหน่วยเอ่อหลักสิบครั้งที่สี่บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกหนึ่งคงที่นะเจ้า เขาก็จะมาบวกกันเลยนะเจ้าว่าเขาจะได้เลขใดนะเจ้ามามาเป็นแนวทางของวันที่ หนึ่งเดือนหกต่อไปนะเจ้า สองเอ่อ อันนี้ห้าบวกห้าก็เป็นศูนย์นะเจ้าเขาจะบรวมนะเจ้าเขาก็จะมาบวกสอง สองบวกแปดก็เป็นศูนย์นะเจ้าแปดบวกแปดเป็นหกนะเจ้าหกบวกสี่เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่นะเจ้า ก็เป็นศูนย์นะเจ้ารวมกันเป็นศูนย์นะเจ้า เจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปดนะเจ้า งวดต่อไปนะเจ้าเขาได้เลขแปดนะเจ้า เขามารอดูกันนะเจ้าว่าอันงวดของวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้จะมีเลขแปดมาให้เขาได้หันกันอยู่ก่อนนะเจ้าคนไหนที่ชอบก็จัดนะเจ้าคัดก็ผ่านนะเจ้านี่ก็เป็นแค่แนวทางแนวทางในการไปซ่อหาซื้อเสื้อเอ่อสลากกินแบ่งรัฐบาลต่ออันนะเจ้าบ่ได้สนับสนุนของผิดกฎหมายนะเจ้า ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะเจ้าที่ช่วยพอคลิปนี้แม้นะเจ้าช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงกายแรงใจให้ตัวเจ้าขอบคุณเจ้า